มาลุ้นเลขลุ้นหวยนำกันพี่น้อง สบายดี
จงถูก จงถูก ตอนนี้รางวัล
มันใกล้กันหลาย
รางวัลที่ 4
จะซื้อเลขหยังมื้อนี้
45
45
45 ค่ะ โอ้ย
ฝันว่าแนวใดเนาะ จังซื้อ 45 เนาะ
45 นางก็เกิดวันที่ 4 เดือน 5
เท่านี้ เท่านี้ เหตุผลที่ซื้อ 45 มีแต่เท่านี้ ยันว่าซื้อเลขความฝัน ความฝัน ฝันว่าเต่าแล่นมาหา ซื้อเลขเต่า หากว่า
2767 เถอะ
เขาอั้นแม่นบ่
บ่อั้น บ้านเฮาบ้าน
เอานางวอนน้องจังว่าเขาอั้น สิซื้อเลขเต่าเขาอั้น ลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเฮงบ่ หรือว่าสิซวย หรือว่าสิเฮงซวย
เลขที่ออก
มันยังรางวัลที่ 3 โอ้ย ยังหลายรางวัล ที่ 4 ที่ 5 พุ้น ที่ 2 บัดนี้ แล้วก็รางวัลเลขท้ายเลขหน้า โอ้ย ยังโดนเติบ ปิดไว้ก่อนโลด
เตือนผู้กระทำหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับ
ตู้ลุ้นเลขของนางพี่น้อง
หรือที่อื่นใดนะคะ หากพบการกระทำ
เล้งเจ้าก็ซื้อเลขบ่เล้ง
ถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา 265 ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการ
ไปแล้ว
ต้องระวังโทษจำคุก
มันยังคือมีเบียร์นำนี่นะ
ถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ ต่อไป
ย่ำใจกรณีบ่ถืกเลขบ่
หมายเลข 3
อ่ะ ลุ้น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 พี่น้อง ว่าเจ๊อำมาลาสิเฮงหรือสิซวยมื้อนี้